วันนี้ดีๆจะมารีวิวว่าในกระปุกมีอะไรบ้างนะครับ
ว้าว
ว้าว
ไม่ใช่คนนี้ละ
มีอะไรบ้างเอ่ย แนะนำหน่อยเป็นภาษาดีๆ
ทำไมมีแต่คนมี อา สามสี่วะ
แนะนำสิ อ่ะหนึ่ง
ทำไมมีแต่คนมี อา สาม
สอง สาม สี่ ห้า
ขายอาสามสี่สามแสน
หก เจ็ด แปด ครบแล้ว คราวนี้ทำอะไรต่อ
โอ้
ผมไปตรงนี้กำลังไปดูเคสใหม่
ย
ดีๆแนะนำคนเดียวนะพ่อไม่พากแล้วทีนี้ แนะนำเป็นภาษาดีๆอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> ภาษามนุษย์ต่างดาว
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี ใช่ใช่ เดี๋ยวเราตามให้ทันไง
ดีๆนับ ดีๆนับเอง
นับเลยนับเลยนับเลยไม่ต้องให้แม่นับหรอก ดีนับเองนับเองนับเลย one
มีใครขายสุลต่านสองปะห้า
นับสิดูจะไม่ออกเสียงอ่ะ
รออย่างเดียวเลยอะไรวะไม่ได้เรื่องเลย
เจ็ดตันเลยเหรอ
<laughs> แม่นไหม
คนดีมันน้อยเอ้ยคน
เฮ้ย ไม่โดน
คนดีมันดื้อ ตำรวจไม่ให้เล่น
<laughs> เอาเอา พอก็เล่นด้วยเอาไม้เล่นด้วย
โอ้ย
อืม ไปละ
รถสี่ประตู
บ๊ายบาย
นั่นแหละ
เลิกเล่นละ
เหมือนกัน
จะเล่นอยู่เหรอ ฮัลโหล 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 no
ที่อะไร ที่เดิมนะ เดี๋ยวผมไปดูให้
เสร็จยัง
กำลังไปฮะ
ดีๆจอมแก่น